สบายดีทักทายพี่น้องหน่อยตี
สบายดีสบายดี มากินตำข้าวปุ้นเด้อ
พี่น้องทั่วโลก
พี่น้องทั่วโลก
ไล่มึงอยากกินมึงไล่ฮะแหละ มึงทายแล้วมึงต้องกิน ยัง
ยั่วๆเด้อพี่น้องตำข้าวปุ้นป้าตำข้าวปุ้น
ตำหมักเพชรตำหมักเพชร
ตำบักพริก อ้าต่อ ขอยกินน้ำบ่ได้ดอกข่อยแสบใส่ ญาติหลาย
เฮ้ยกินตามไป
ตามกินตามพี่น้องพองไปผู้ใดเข้ามาทักทายกันเนาะ
ตำมาแน่โคกหนึ่งบ่เผ็ดเด้อ
เอาโคกเด้อเอาโคก
เผ็ดแห้งโพดนี่ค่ะ ใส่จักสองหมากเด้อ เออเอาโคกหนึ่ง
เอาคุกเลยอย่าตามเนื้อไหนนะ
สองหมากเด้
ยั่วยั่ว
อ
เอื้อยขอจัดไป จัดมาพิเศษ
สองหมากนะคะอย่าเอาไรนะคะ ญาตินะคะ กินในจอยแต่มือยังยอมกิน
สบายดีทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์เด้อ ทักทายทุกคนเนาะ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วแม่แม่
เออแหละมันไม่เออแหละ
แม่สี แม่ยายสีบ่มักบังมี่มา
นี่แหละ
ของมึงบ่สั่ง
ไปนุ้ย เออ
ไม่ต้องกินหนูเยอะนะนั่งเลย
เบิ่งแต่สีหมักพริกนับ
กินไหนลูกมึงจะเจ็บท้องอ่ะ
นับอายุเอา
กินนมแล้ว กินนมไทยบ่
ยำไทยครับพี่ เอสฮุก
ตอนนี้เวลากะเที่ยงบ่ายเนาะพี่น้องกินข้าวเที่ยง
ตะกุดเพียง
หกหกหก หกพันมาเพชรสองหน่วยเด้อ ของข่อยเอาเป็นของเขา <laughs> กดสั่งเอง
อย่าพังความข่าวเด้อ
บ่ให้ส่งเด้อ
โอ๊ย กินมันจืดอ่ะ
บ่ได้ไปตรงจากกัน มันก็ส่งมาให้เลย
ฮียุ่มพอแห้ง ไล่สดกระยามันเลย
คอยเมื่อยดิ
ไปไปไป นี่เขา มาเจอตั้มไทย
ข่าวข่าวเอ้ยหรอก
เป็นนาง
เพิ่นว่าอยากนั่งเด้อหวะ
กล้องเขายังเลย
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเด้อ
มึงไล่ยังไงหน่อย
ไล่หรือไล่
มึงไม่ต้องกินหรอกมึงไล่เนี่ย
<laughs> จัดมาเพื่องานนี่เลย
อยู่ในตลาดคือเจ้า
อยู่ในตลาดคือเก่ามันอยู่ห้องมันอยู่ให้อยู่นะ
โอ้ยเบาได้ก็ออก
โต๊ะเล่าได้ค่ะ
เขานั่นมาหุ่นเนาะยักษ์ใหญ่เมื่อเนาะ
มองหากินเฮา
กินก็เด้อบาทหนึ่งจะพาเด้อ
เรายังค้ายัง
เอาหอมคอย
คือบ่มีกระปุ่นเลย
เอาข้าวปุ้นมาลงตีเอ้ย
ขอบคุณละล่ะมาลงไป ประเทศเองก่อน
บ่ได้เป็นบ้าบ่ก็ทำบ่ได้กินเลยเนาะถ้ากินของโตผู้เอ้ย
ถ้ากินโคกใหม่ถ้ากินโคกใหม่ พักพักพัก
ลูกกระลิ่นโทรศัพท์ขายกับเครื่อง
โลกส่วนตัวช่วง
น้องตี้ น้องไอ้ตี้
เอ็ด เอ็ด ตับกับพวก
บ่ต้องกินเลยแห้งๆกันนะเลย
ติงอ่ะนะนะขอในกระถินเพิ่มในอยเด้อติงนะ ตัวนั้น
นะ ขอเพิ่มเขาไหลเงินได้
กยาแล้วอ่ะ
พี่น้องมันแหละ
บ่ได้ยินตัวนี้
แบ่งเงินเอาได้หน่อยเด้อ
บ่ได้ยินตัวนี้ขอในกระถินเพิ่ม
คือเห็นแม่จอย โอ้กระดูกหมู
โยอบก็เอามือเฮือนกูบ่ได้จงไว้จะตอน ไว้สี่หาหกตอนนะหีดอน กูจงจะตอน อบอบสามชั้นจ้ะ ซอยตันดอกมันใหญ่มันใหญ่ เมื่อกับซอยใหม่เลย
ผู้ได้เพชรกระสังเป๊ปซี่เด้อ
ไม่น้อยใจ
จ่ายเอง <laughs> จ่ายเองเด้อสั่งเป๊ปซี่จ่ายเองเด้อ
เนาะ อืมบอกอยาก แซ่บแซ่บตำหูเอาคนคนไว้ใส่คนละจานเด้อ เนาะเอี้ย
ครกที่สองครกที่หนึ่งแซ่บ
เอายังบ่อ้ายเอายังอ้าย
จ้างก่อนว่าทำ
เอายังสั่งได้สั่งได้อ้าย
น้ำน้ำเต็มถัง
มะกอกมะขาม เอายังบ่เอายังบ่
กูเยอะมากเลย
โคกที่สองตามมา
ตอนมันเอาไว้เด้อ
เดี๋ยวสิเลียถ้วยน้ำลังดอก
อย่าง
ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามให้เฮาแน่เนาะเป็นกำลังใจให้แม่น้องไข่มุกเนาะ ขอบมุกขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจสองร้อย สองร้อยเก้าสิบคนเนาะตอนนี้เนาะ